จอดรถ
เอ่อแบบเนี้ยค่ะอย่างเคสของคุณพี่เขาอะคือมีการสามารถเรียกร้องได้ไหมคะใน
โอเค อย่างแรกเลยนะครับ กรณีนี้ไม่ใช่สินสมรสนะครับ เพราะว่าสินสมรสจะเกิดขึ้นจะเป็นกรณีที่มีการจดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย ต้องมาดูว่าทั้งสองคนเนี่ยมีการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันยังไงบ้าง มีการนำรายได้ที่ได้มาของแต่ละสองแต่ละคนเนี่ยมารวมกันแล้วก็มีการจ่ายร่วมกันหรือเปล่า ถ้าแบบนี้การดำรงชีวิตมาจากเงินที่ทั้งสองคนร่วมกันทำมาหาได้เนี่ย ทรัพย์สินที่ได้มาจากการร่วมกันทำมาหาได้ช่วงที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมพอเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยมันก็จะต้องแบ่งกัน ไม่ได้เกี่ยวว่าคนในคนนี้ซื้อคนนั้นซื้อเพราะว่าเงินมาจากกระเป๋าเดียวกัน เว้นแต่ว่าคุณไม่ใช่เป็นผัวเมียกัน คุณแค่เป็นคนที่รู้จักกันหรือว่าไปไปมาแอบเป็นกิ๊กกัน อย่างนั้นน่ะคุณไม่ต้องแบ่ง ถ้าไม่เคยมานอนเตียงกันเป็นปีน่ะไม่ต้องแบ่งเลย
อย่างนี้ในส่วนของหลักฐานที่เราที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่ว่าเรามีหลักฐานเรื่องการเงินอะไรอย่างนี้คือมีทุกอย่าง
เราเก็บไว้ใช้ในทางคดีครับ ยังไม่ได้เปิดเผยวันนี้
แล้วในส่วนของภาพที่มันเป็นแคชเชียร์เช็คอะไรอย่างเงี้ยเรามีถ่ายภาพ
มีครับมีครับ
มีมีค่ะ มีค่ะ เขาบอกว่าต่อไปเราจะเดินสายทำบุญอย่างเดียว
แล้วตอนนี้ยังติดต่อเขาได้อยู่ไหมคะ ทราบไหมคะว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนที่เขาจะไปเนี่ยเขาได้มีการพูดหรือได้มีการบอกลาหรืออะไรเกี่ยวกับเรา
ไม่ไม่ ก็คือไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลย เขาเก็บเสื้อผ้าไปเลย เขาก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะ
ข้อตก ข้อตกลงก่อนที่จะซื้อหวยเนี่ยค่ะ ได้บอกกันไหมคะว่าถ้าถูกจะแบ่งกันหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ได้ตกลงค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนจ่ายเงิน เขาก็ดึงเงินจากแม่ค้าลอตเตอรี่ไปเลย ก็ไม่ได้คุยกันจนวันที่หนึ่งหวยออก เราก็ตรวจหวยด้วยกันอยู่ในห้องนอนนั่นแหละถ่ายทอดสด แล้วเราก็เราก็หันไปถามเขาว่าเออพี่ถูกไหมที่เราซื้อสองเจ็ดเขาบอกไม่ถูก แต่เขาไม่บอกเรานะว่าเขาถูกวันที่หนึ่งเขาไม่บอกเลย หนึ่งมีสองครั้งก็คือเดือนหนึ่งมีสองครั้งก็จะเป็นอย่างนี้กันค่ะ
ก็แสดงว่าซื้อกันทุกงวดตลอดเลย
ใช่ซื้อทุกงวดไม่ว่าลอตเตอรี่หรือหวยใต้ดินน่ะก็ซื้อด้วยกันอยู่แล้วแต่เราอ่ะเป็นคนจ่ายเงิน
ผมขออนุญาตย้อนถามไปอีกนิดนึงตรงที่พี่ถามสามีที่บอกว่าสองเจ็ดถูกไหมแล้วสามีที่บอกว่ามันไม่ถูกแล้วคือหลังจากนั้น
ไม่ถูกไม่ถูกเลยเราก็ไม่รู้ว่าเขาถูกไม่ถูกเพราะเขาบอกว่าไม่ถูกเราก็ไม่ได้เอะใจใช่ไหมคะ
อ่า
เพราะว่าลอตเตอรี่ที่เราซื้อมาเราก็ไม่ได้ดูอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเธอถ้ามีสองเจ็ดเธอเอาไปเลยนะมีกี่ใบเอาไปหมดเลยเขาพูดกับเราแค่นี้ แม่ค้าดึงให้เขาก็เก็บไปเลยเราก็ไม่ได้พูดอะไรอยู่แล้วค่ะ
หลังจากนั้นที่เขามาบอกว่าเราถูกหวยสิบสองล้านเนี่ยพี่ตกใจไหมว่าอ้าวมันคือมันเป็นลอตเตอรี่ใบไหนหรือมันถูกอะไรยังไงเพราะว่าเขาคุยกับพี่ก่อนหน้านี้คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ถูกสองเจ็ด พี่ตกใจไหมตอนนั้นพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ตกใจอะไรค่ะ เราก็บอกแต่เขาว่าพี่โชคดีจังเลย พี่มีบุญนะเนี่ยทำไมพี่ถูกตั้งสิบสองล้านเราก็พูดอย่างเงี้ยพี่มีบุญจริงๆก็พูดแค่นี้ไม่ได้อะไรเลยก็ไม่ได้ไม่ได้ตกใจไม่ได้อะไร
แล้วเราได้ถามเขาไหมครับว่าหวยที่ถูกเนี่ยมันเป็นมันเราไปแยกซื้อเขาไปแยกซื้อกับเราหรืออะไรยังไงเราได้ถามเขาประเด็นนี้ไหมฮะ
ก็เลย ไม่ถามเลยค่ะก็คือไม่ได้ติดใจอะไรกันแล้วเขาถูกสามีด้วยกันเราก็ไม่ถามอะไรแล้วเนาะใช่ไหม คือไม่